สวัสดีครับผมเจอเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยเช่นเคยครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับถ้าท่านใดที่อยากจะ search ใน Facebook พิมพ์ไปว่าหมอดูหน้าโหดผมจะขึ้นผมเป็นชื่อกิติภูมิพยากรณ์นะครับ add มาได้นะครับผม เมื่อกี้มาเข้าเรื่องใน ก่อนที่เข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยก็ขอโปรโมทสถาบันตักศิลาของเรานะครับสถาบันตักศิลาของเราหรือมูลนิธิตักศิลานะครับได้ได้ได้ท่านอาจารย์ยานะครับท่านเป็นผู้อำนวยการที่สถาบันของเรานะครับแล้วท่านเป็นอาจารย์ประจำสถาบันในด้านศาสตร์โหราศาสตร์อย่างนี้นะครับหรือการวางฤกษ์ต่างๆนานานะครับการแล้วก็ผมอาจารย์กิติภูมิก็ประจำสถาบันตักศิลาในศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานและศาสตร์เลขศาสตร์หรือคือการวิเคราะห์บ้านบ้านเลขที่เบอร์โทรทะเบียนรถ นะครับหรือเลขท้ายบัตรประชาชนนะครับอ่านะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายอาจารย์นะที่เช่นอาจารย์รัตดาก็ประจำในศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ อาจารย์บอลพลิกชีวิตก็จะเป็นสอนศาสตร์ พวกพลักหน้าทองเกศสีพุ่งสีพึ่งนะครับแล้วก็มีอาจารย์ นะครับสถาพรก็จะประจำในในศาสตร์พิธีกรรมงานพิธีกรรมอาจารย์อานนท์ก็ประจำศาสตร์ฮวงจุ้ยและอีกหลากหลายอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตรงนี้สถาบันของเราเน้นย้ำรู้จริงเป็นจริงและจบมาใช้งานได้จริงนะครับไม่มีการหมกเม็ดมีปล่อยของหมดทุกอย่างไม่มีกั๊กของผม เรียนกับผมต้องเก่งกว่าผมนะครับผมไม่มีการกักวิชานะครับอายุเข้าปูนนี้แล้วปล่อยให้เต็มแม็กครับผม มาเข้าเรื่องกันเลยเลยนะครับอ่าแล้วก่อนก่อนจะเข้าเรื่องลืมโปรโมทนะครับวันที่ อ่าวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคมนี้ผมจะเปิดคอร์สสอนศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานขั้นพื้นฐานในระยะเวลาหนึ่งเดือนสั้นๆนะครับฟรีนะครับย้ำว่าฟรีอ่ามีเสียค่าอุปกรณ์ก็คือตำราหนึ่งเล่มเท่านั้นเองนะครับในในหนึ่งเดือนนะครับ อ่าและท่านใดที่สนใจก็มีโทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับติดต่อสอบถามรีบจองด่วนนะครับมาคนเยอะแยะเข้ามาตอนนี้ก็คือด่วนขอย้ำว่าด่วนนะครับ ย้ำว่าด่วนเลยนะครับของฟรียังมีอยู่ที่สถาบันตักศิลาของเรานะครับนะครับยังมีอยู่ในโลกใบนี้เช่นกันนะครับผมมาเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยนะครับมีสี่ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะของโลกหรือภพประเทศไทยก็ได้นะครับเจาะเข้าไปดวงดาวดวงแรกก็คือดาวราหูดาวแห่ง infinity ใครมีเลขแปดนี่หรือเลขราหูนี่ครับทำงานเกี่ยวกับพวกจับฉ่ายขายพวกเยอะๆมันยังเป็นเรื่องด้านมืดอย่างเดียว จับฉ่ายก็ได้จับฉ่ายกันขึ้นร้านยี่สิบหรือขายของอย่างน้อย สี่ห้า อย่างขึ้นไปนะครับปะปนกันก็เรียกจับฉ่ายนะครับ งาน ในโลกออนไลน์ด้านมืดๆค่ำค่ำกลางคืนก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ เรียนเกี่ยวกับ ด้านโหราศาสตร์ก็ได้อย่าไปคิดว่าดาวราหูจะเป็นด้านมืดที่พูดผีปีศาจไม่ใช่นะครับอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ ใครมีเลขแปดก็หัวก็เป็นหัว infinity จะจะเหวี่ยงเวียงวินวีนนิดนึงเท่านั้นเองนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธนะครับเลขสี่นะครับดาวแห่งการค้าขายนะครับใครทำงานเกี่ยวกับด้านคำคำพูดการเจรจาการสื่อสารต้องมีตัวนี้นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์ก็คือเลขหกนะครับ ที่ ดาวแห่งการเงินความรักลองไปพิสูจน์กันได้นะครับใครมีแปดหกหรือหกแปดอยู่ในเบอร์โทรศัพท์พวกนี้ระวังจะมีกิ๊กนะครับลองไปพิสูจน์แล้วลองไปดูนะตรงนี้ฟังคลิปผมแล้วลองดูว่าผมพูดจริงหรือเปล่านะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับนะครับมาจับสองตัวหรือสามตัวแล้วถนัดหรือตัวเดียวก็ได้สุดแต่ ท่านถนัดนะครับมาพิสูจน์กับผมดูได้ผมมีลิงก์ไลน์กลุ่ม มีการวางตัวเลขแบบนี้แล้วในกลุ่มของผมจะมีการจับคู่ให้ท่านเรียบร้อยเลยทั้งสองตัวทั้งสามตัวแล้วยังมีหลากหลายอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์คนเดียวมีหลากหลายอาจารย์มีหลากหลายหนึ่งที่เชี่ยวชาญการการวางตัวเลขแบบนี้ครับมีที่มาที่ไปมีสาเหตุไม่ใช่หลับตาแล้วให้ตัวเลขนะครับมาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมสามารถจับดาวแล้วหารได้ค่ากับข้าวได้จริงแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ แอดไลน์ส่วนตัวของมาแล้วก็มีไลน์กลุ่มอยู่ตรงนี้หรือไม่เข้าใจก็สอบถามโทรสอบถามเข้ามาบอกมาจากศาสตร์ราหูพารวยนะครับ มาหรือมาจากอาจารย์กิติภูมินะครับนะครับเข้ามานะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อ่าแล้วก็ท่านใดที่ติดตามชมในช่องตักศิลาโหรา Channel หรือมูลนิธิตักศิลานะครับช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามเป็นขวัญกำลังใจต่อสถาบันและมูลนิธิตักศิลาของเรานะครับวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิก็ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทั่วหน้านะครับผมสวัสดีครับผม